สวัสดีค่ะ วันนี้สาวน้อยโลสิมาหาปลาหน้าไม่
ใส่หาบังเลยเมื่อนั้นตี
บักไหลเลย
โอ้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออย่าเฝ้าเดี๋ยวเฝ้าเด้อเดี๋ยวลุงขีดดักทั้งนี้ไปก่อนอย่าเฝ้าเด้อเดี๋ยวให้ตักเอาอันนั้นมาเอาเอาถังวางไว้เอาถังวางไว้ ถังวางไว้เอาอันนั้นไหมหางไซไหม เออ
เนี่ย
นี่ละหางไซไปดิเอาดักตัวนี้ไปก่อนเนี่ย ยกเลยไปนี่ตักเอาเลยนี่ตักเอา ตักเอา งานละใส่มันด้วยหลายไปเลย เปิดเอาตักใส่ถังบุญให้ถังบุญให้ถังบุญมันเลียนคืนแล้วนี่เร็ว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  สาวน้อยลอยรั้วกำลังตักปลาครับ เอาตักเอาอยู่ในหัน ตักเอา หลายวะ
หลายโดดลง
โหลดลองๆอยู่ตีแม่งนี่
อุ้ยเฮีย
โอ้ โอ้มันหลายพวดอ่ะ หลายเกินไป
เอาปลาเฮียเบิดเลยลุง
เออเออเออตักเอาไหมตักเอาไหมมันกำลังเลียนคืนแล้วนี่ ตักเอาไหมเออเห็นไหม เอา เดี๋ยวเดี๋ยวให้สาวน้อยลอยโลตักปลาไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวเขาเบิ่งว่าตอนจบมันจะได้หลายไปไหนใส่เบิ่งเด้อให้นานเด้อ เออเอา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 ไปใส่คือเก่าเอาดังไว้เก่าเออดังไว้ทางนี้เก่าปึ๊บนี่ เนี่ย
ปลาเฮียปลาเฮียเอ้า
เออ
เขาหายนั่นไปแล้ว
เออ เออปล่อยมัน เอาไปท่อนใส่ถังพุ่นเลยท่อนในถังกันไป ไป โอ้ เป็น นี่นะครับให้วัยรุ่นวัยรุ่นติดเกม มาหาปลา วิถีชีวิตของคนอีสานครับ
ไปแล้ว
สาวน้อยเลยรู้ มาซอยจับปลา โอ้ย ส่วนเอาจากพี่ละเนี่ยส่วนเอาจากเนี่ยไปเนี่ยเออเบิ้งมาเนี่ยมันดูมันไหลไปเลย นั่นน่ะมันก็ติดมานั่นน่ะ
โอ้ตอนนี้ไปแล้วไอ้ยตกใจ
ไป
นู่นนู่นนู่น
เออเออนั่นละเอาไปเอาไปเท
ตรงนี้
ใส่มันดูได้ไหลไปไหนแล้วเออ
เหลือเครื่องคู่แล้ว
ป๊าดโธ่ ไปไปเอาไปเลือกก่อนเดี๋ยวมันจะเน่าเนาะเดี๋ยวลุงขีดดักถ่ายอยู่นี่เอากลับบ้านเลยกลับบ้านเลยไปไปไป นี่ทดสอบความว่าสดบ่สดบ่เนี่ยเต้นคักเต้นแน่แท้
โอ้ย
ตั้งแต่นี้ฮอตคับมันจะได้บ่ <laughs> ได้ไปชุดนึงแล้วครับ เครื่องถังขาวไปชุดนึงแล้ว อ๋อเอาจวดย้ำใดก็ได้ย้ำนั่น